สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็ออกมาที่นากันนะคะ เพราะว่าพอดีวันนี้เราจะมา เปลี่ยนอะไรนะ มุมไฟในห้องครัวนิดนึงนะคะ เราก็คุย แชทกับทางบริษัทแล้วนะคะ แต่ทีนี้มันไม่ค่อยจะเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เราก็เลยออกมาบอกจุดเขาเลยดีกว่านะคะ ง่ายดีจะได้เสร็จๆไปนะคะ แล้วก็ มีน้องทับทิมนะคะ ได้ส่งภาพไปนะคะ คือมีกระเบื้องนะคะ มีกระเบื้องมาส่งเราอ่ะเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาดูช่างนะคะ ไม่รู้เขาเดินอะไรกันนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ช่างของเรานะคะ น่าจะเป็นช่างไฟนะคะ ตอนนี้เขาก็มาติดหลอดไฟแล้วนะคะทำไมเขามาติดหลอดไฟเร็วจังนะคะ นี่นะคะ ก็ โอ้โห มีรถมาเยอะเลยนะคะ หลายคันด้วยนะคะ มีรถมาเยอะแล้วก็หลายคันเลยนะคะ วันนี้ทั้งสีดำทั้งรถแดงรถขาวนะคะ โอเคนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ นี่ค่ะน่าจะเป็นช่างไฟของเรานะคะ สดา สดา เดี๋ยวขอเอาอันนี้หน่อย นี่ เห็นว่าเมื่อวานมีรถกระเบื้องมาส่งนะคะ หลายคันเลย อันนี้โซดานะคะ นี่ค่ะโซดาของเรานะคะ ก็ลงจากรถแล้ววันนี้เอาโซดามาด้วยนะคะ วันนี้เราเอาโซดามาด้วย อ่ะอันนี้ไปให้ดำ นะคะ วันนี้เราก็ซื้อปลานึ่งนะคะ กับ หมูพะโล้มานะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปถามเขาก่อนนะคะ โอเค นี่ค่ะโซดา เวลาโซดามาโซดาก็จะชอบเดินคู่กับพ่อเขานะคะ ชอบเดินคู่กับพ่อเขา นี่ โอเค ตอนนี้นะคะเขาติดไฟนี่แล้วนะ เนี่ยค่ะ ไฟบนเสาอะ เห็นไหมคะ เนี่ยไฟบนเสาหน้าบ้าน แล้วเขาก็ เจาะฝ้า โอ้โหหลอดไฟนะคะ คืออลังมากเลยนะคะ อันนี้ตรงที่จอดรถนะคะ เนี่ยค่ะ ติดแบบว่าโอ้โหเจาะแบบเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ก็ ไฟหน้าบ้านนะคะ โอ้โหมาอัปเดตวันนี้แบบว่า แค่2 วันเองนะคะ นี่ค่ะ ก็ โอ้โหช่างวันนี้เข้ามาเยอะเลยนะคะ นี่ค่ะกระเบื้องเขาก็มาส่งกันสนั่นเลยนะคะ นี่มันมีหลายแบบนะคะ กระเบื้องหลาย อันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องครัว โอ้โหกระเบื้องเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เยอะเลย โอ้โหแบบว่าดู เต็มไปหมดเลยนะคะ กระเบื้องทั้งนั้นเลยอะ สวัสดีค่ะ
ครับ
คนไหนทำไฟคะ โอเค สวัสดีค่ะ ชื่อช่างอะไรคะเนี่ย
ช่างเด่นครับ
อ๋อ ช่างเด่นเอากับข้าวมาให้ด้วยนะคะ มีปลานึ่งกับขนมกับอะไรเงี้ยค่ะ เอาไปให้ช่างเด่นเขาเลย
สวัสดีครับ
ค่ะ ช่างเด่นคือพอดีห้องครัวพี่นะคะ
ครับ
พี่ให้เขา ทำไอ้นั่น
บิวอิน
built-in แล้วทีเนี้ย ปลั๊กไฟพี่นะคะ มันจะต้องย้ายนิดนึงนี่แหละแค่จุด
ครับ
เดียวแค่นั้นแหละ
เขาส่งแบบมาให้
ถ้าจะส่งแบบมาทีเนี้ยพี่อยากให้ โอเคถูกต้องพี่อยากใช่ใช่ใช่ เราส่งแบบมาแล้วใช่ไหมโอเค
ครับ
เคลียร์แล้วก็ตรงนี้มันเป็นที่ล้างจานอ่ะช่างเด่น
ครับ
มันต้องปิดนะพี่ว่า
อ๋อที่แรกอ่ะในแปลนเขาน่ะตรงเนี้ยจะเป็นเครื่องทำน้ำร้อน
เหรอ
ครับก็เลย
อ๋อ มันจะมีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยของ hot water ของเป็นคีจาน
Okay, good.
อ๋อดีใช่ไหมทิ้งไว้เลยใช่ไหมถ้าเกิดเรามีอ๋อใช่ไหม
ครับ
Nice, nice.
โอ้นายรู้ดีมากอุ้ยแล้วก็ไม่ต้องออก
Mm.
แล้วอุ้ย perfect เลยอ่ะโอ้โหมาเฮ้ยแล้วนี่เจาะอะไรเจาะไฟ
อ๋อตอนนี้คือเจาะเอาสายออก
อ๋อเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนสายใหม่ใช่ไหมก็ต้องอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคโอ้ยเลิศเลิศแต่ทีเนี้ยพี่ไม่เข้าใจตรงเนี้ยมันเป็นรูของเครื่องดูดฝุ่นพี่ไม่เข้าใจเขามาปิดทำไม
เครื่องดูดควันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เตาแก๊สเนี่ยจะอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็มันจะเป็นท่อตัวเนี้ยฮะ เป็นท่อตัวนี้ขึ้นไปแล้วก็จะไปโผล่อยู่ด้านนอก
ตรงไหนเราต้องมีรูให้มันออกไหมล่ะ
ก็คือ
แต่แรกเขาเจาะเลยนะพี่เห็นเขาเจาะรูไว้นะเออเนี่ย
ครับเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้
เออใช่
มันจะเป็นขึ้นไปแล้วก็ไปโผล่ออกตรงนี้ครับพี่ ประมาณแถวๆเนี้ย
อ๋อมันต้องให้ใช่เขาเจาะตรงนู้นไปแล้วพี่เห็นนะ
ครับ
แต่ก็มาปิดวันที่เขามาทำมาบัวพี่คิดว่า เนี่ย เขาเจาะรูไปแล้วนะ
ครับ
แล้วก็มาปิดทำไมพี่งงเขามาก
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
มันเจาะได้ใช่ไหม
มันอาจจะเจาะผิดตำแหน่ง
อ๋อ
ครับเพราะว่าตำแหน่งเตาแก๊สจะอยู่ตรงนี้
อ๋อพี่แบกตามที่นี่แหละพี่กลัวช่างทำไม่ได้พี่ก็เลยมาไง
ครับเนี่ยตำแหน่งของเตาแก๊สก็คือท่อมันจะขึ้นไปข้างบนฝ้า
อ๋อ
แล้วก็ ลมเนี่ยก็จะออกไปด้านนอก
อ๋อไม่มีปัญหาอีตรงเจาะรูนั้นไม่ต้องไปซีเรียสใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคอุ้ยน่ารักมากเลยแล้วก็อีกที่หนึ่งคือ พี่อยากให้เขาเจาะตรงนี้ให้ต่อเชื่อมท่อน้ำอ่ะออกไปซักผ้าข้างนอก
อ๋อ
เพราะว่าเหมือนพี่อยากให้เขาเจาะก่อนปูผนังเพราะถ้าปูผนังแล้วก็เดี๋ยวผนังมันแตกไงปูกระเบื้องตัวกระเบื้องมันแตกเพราะว่าปลั๊กไฟมันอยู่ตรงนู้นจุดซักผ้าแต่ทีนี้เขาไม่ได้ต่อท่อ
อ่า ครับ ครับ
เวลาเห็นเครื่องซักผ้าพี่อยู่ตรงนั้นแล้วน้ำอ่ะน้ำจะมาจากไหนอ่ะใช่ไหมล่ะ
ครับ อ๋อก็คือพี่ต้องการจะเป็นน้ำดีแล้วก็น้ำเสียใช่ไหม
เหมือนกับว่าแล้วให้ต่อไปตรงนั้นให้เหมือนกับมีก๊อกเพื่อลงไปในถังซักผ้า
เป็นก็แถวแถวไหนครับพี่
คือเวลาซักผ้าเห็นไหมเครื่องซักผ้าเวลาเครื่องซักผ้ามันตั้งอยู่นะคะมันก็เราก็ต้องเสียบ
ตั้งอยู่ตรงนั้นเนาะ อ่า
แม่น้ำมันจะมาจากไหน
อ๋อ ก็ต้องเป็น
พี่ก็เลยใช่พี่ก็เลยอยากว่าให้เจาะรูให้ท่อมันเชื่อมเพราะว่าถ้าไปเดินท่อใหม่มันจะเป็นงานช้างหรือว่าช่างคิดว่าตรงไหนมันจะดีกว่า
ก็คืออย่างเงี้ยฮะ
มันก็ต้องเจาะจากตรงนี้มันจะได้เชื่อมท่อกันไง
ใช่ ตรงเนี้ยจะเป็นท่อน้ำดีเนาะ
เออใช่
เนี่ยจะเป็นท่อน้ำดีเขาก็จะปาดพื้นไปอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะปูกระเบื้องอยู่ เขาจะปาดมาแล้วก็เอาโผล่ออกตรงตำแหน่งที่พี่จะวางนะครับ
เออเขาต้องเจาะก่อนปูไหมเพราะว่าตรงนี้เขา
ใช่
ตรงเนี้ยเขาต้องปูผนังที่เต็มนะ
ครับ
กระเบื้องมันจะเป็นอย่างเงี้ยปูแบบเนี้ย
ใช่ ครับ
แต่มันไม่ใช่ลายนี้นะอันนี้เขาทำเป็นตัวอย่าง
ครับ
เออ
ท่อมันต้องมาตามนี้
อ๋อมันจะตรงนี้ไม่ได้ต้องให้มันมามันจะได้ไม่ต้องเดินยาวใช่ไหม
ใช่
ก็คือให้โผล่มาที่ตรง
ใช่ครับ
อ๋อ
เวลาเขาปาดเขาก็จะปาดขึ้นมาแล้วก็เจาะทะลุออกไป
อ๋อ
ครับลักษณะจะเป็นแบบ
แล้วทีนี้พวกเคาน์เตอร์อะไรก็จะปิดไว้เขาจะได้มองไม่เห็น
ใช่
เขาจะมาเดินตอนไหนตอนช่างอะไร
อ่าตรงนี้จะ
มันต้องเดินก่อนกระเบื้องไหม
เดินก่อนกระเบื้องตัวนี้จะเป็นงานของช่างประปา
เวลาประปาเขาเข้ามา
ใช่แต่ว่าถ้าจะง่ายพี่ก็ต้อง mark ไว้เลยว่าต้องการ
อ๋อ
ท่อน้ำดีก็คือเอาเมจิกก็ได้ครับ
เออมีพี่มีอาช่างเด่นทำให้พี่เลยพอดีเลยพี่อยากจะเห็นหน้ามากแล้วช่างไฟอู้ตัวนี้เคลียร์แล้วแค่ตรงนี้แหละเคลียร์เพราะว่ามันเป็นแต่แรกอะตอนนั้นอะมันไม่
เนี่ย
built-in ที่อยู่เชียงใหม่มันก็ไม่สะดวกไงทีนี้คุยกับช่างทางไลน์บางทีไม่เห็นหน้างานเนาะมันก็นั่น
พี่มา
เออ
กำหนดให้ผมเลยก็ได้
โอเค
ด้านนอกนะ
ใช่ค่ะที่ตรงปลั๊กไฟอะมันจะต้องมีท่อน้ำมันจะได้นั่น
Dear, just to quickly let him confirm that this is the strong electric. Just to confirm it.
อ๋ออย่าโอเค ตรงปลั๊กไฟอะ วันนี้เครื่องซักผ้ามันก็จะต้องแบบว่าไม่ใช่มันขายได้นะแต่ว่า โอเคสบายใจแล้วเจอเพราะว่าเคาน์เตอร์แล้วโอเคนี่งานกระเบื้องก็จะเข้าแล้วเหรอเนี่ยช่างเก่ง เหรอกระเบื้องนี้กำลังมาอ้าวเหรอเอ้ากระเบื้องเข้ามาแล้วนะคะ โอเค โอ้นี่นะคะวันนี้ช่างเข้าเยอะมากเลยนะคะ ทั้งช่างกระเบื้องและช่างไฟนะคะ ช่างกระเบื้องแล้วก็ช่างไฟของเรานะคะ นี่ค่ะโอ้ยส่วนตรงนี้นะคะ เขาก็ทำฝ้าไปแล้วนะคะเห็นไหม นี่ค่ะเจาะรูฝ้าของเราตรงนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะช่างไฟของเราก็ มาติดไฟแล้วนะคะและที่เราเพิ่มไฟเข้าไปนะคะเขาก็จะทิ้งสายไว้ให้นะคะเพราะว่าเราก็ต้องไปเลือกไฟเองนะคะ อันนี้คือหลอดไฟเหมือนเขาซึมเข้าไปในผนังเลยนะคะ แบบติดในผนังเลยนะคะแบบอย่างนี้ดีนะคะ สวยดี หลอดไฟรุ่นใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็นี่ค่ะหม้อไฟเขาก็มาติดให้แล้วนะคะ นี่ค่ะของซีเมนต์นะคะเป็นของเยอรมัน นี่ค่ะเป็นของซีเมนต์ ก็มีทั้งข้างบนและข้างล่างนะคะเพราะว่าไฟค่อนข้างจะเยอะนะคะ เราติดไฟเยอะมากนะคะเราจะทำบ้านเราให้เป็นดิสโก้เทคนะคะ ก็เลยแบบว่า เยอะมากนะคะ
นี่ไงช่างกระเบื้อง
อ๋อโอเคค่ะโอเค
This they deliver already, you see?
เออ เหรอ เออไม่อัน นี้ the toilet มาหมามา
I don't think so. Ah,
เนี่ย toilet มาหมา มา did it from toilet
oh, sorry. Oh, okay.
อันนี้ลาย toilet
This from the outside.
นี่ค่ะ โอ้โหนี่กระเบื้องนั้นเลยนะคะเนี่ยดูค่ะ สีแบบ
You still need this?
ใช่ leather โอเค ก็โอ้โหนี่นะคะ มีของห้องน้ำนะคะดูค่ะสีนะคะ เดี๋ยวแตก นี่นะคะกระเบื้องก็มาเต็มเลยนะคะ ก็วันนี้แบบทั้งช่างกระเบื้องนะคะกระเบื้องเราก็มากันแบบว่า เต็มแล้วก็เยอะเลยนะคะ โอเค อ๋อ
จะฉาบห้องน้ำห้องน้ำที่ของบนสองข้างล่าง
ฉาบก่อนปูแต่ว่ามันจะมีหม่องอ่ะก่อขึ้นมาอีกเด้ผนังอ่ะ
จ้า จ้า เบิ่งตามแบบ
เออเบิ่งที่เขาส่งมาให้อีหยังสิจ้ะเขาจะมีกอเหมือนกอผนังขึ้นมาแล้วก็เจาะหูอีหยัง
จ้า จ้า
ตามแบบเลยแม่นบ่จ้ะโอเค
จ้าแม่นเบิ่งในแบบกระเบื้องเขาออกมาให้นะ
โอเค อ่าเลิศเลิศเลยค่ะพอดีห้องครัวน่ะจ้ะ เออ พอเขามานี่เนี่ยจ้ะพอดีเลยได้คุย พอดี มันจะติดผนังนำหนาแม่นบ่ล่ะ มันจะมีพื้น
กันเปื้อนบ่
จ้ะกันเปื้อนแต่ว่าแปะปิดเบิดเลย
จ้า แปะ แปะเบิดทั้งหมด
อือฮึ อือฮะจะมีกระเบื้องข้างล่างแล้วก็มีกระเบื้องนี่เขาสั่งมาแล้วล่ะ จ้ะรับบาทเนี่ย
เป็นหัวตะปูเนี่ย
หลังจากเคาน์เตอร์มันเนียน ก่อนจะ มันจะมีลูกเล่นนิดหน่อยเดี๋ยวนะคะ
ลูกเรียนนิดหน่อยนะ
อันนี้เด้อ
สองเดือนสิแล้ว
เออ
อัน
ช่วงเช้านี่คือสิได้ปูนี่แหละคือ
เคาน์เตอร์ว่าจะใส่หอดใส่เด้เคาน์เตอร์เพิ่น
เคาน์เตอร์มันจะ
เฮ้ยมาฟังเพิ่นเว้า
มันจะมีเป็นมันนี่ค่ะเคาน์เตอร์เพิ่นเนี่ย
อิหยัง
พุ่นแล้วว่าติดเบิดผนังแล้วว่ะ
ผนังห้องครัวนี่ติดเบิดเลยเด้เขาไม่ได้บอกว่าบริษัท
ผนังของครัวติดเบิดเลย บ่
ผมยังบ่ทันได้
ถ้าเบิ่ง
อันนั้นเลย
ตะแบบถ้าเบิ่งตะแบบแบบยังบ่ทันมา
อ๋อแบบว่าท่านมา
แบบ
แบบครัวต้องมาแต่ว่าเห็นแต่แบบห้องน้ำ
อ๋อโอเคเอาแมนยูเพิ่นให้เอาห้องน้ำก่อนแมนยูของครัวนี่ของครัวโอ้พอดี
แบบของครัวบ่ทันมา
นี่แบบของครัวจ้ะ
จ้า
ครับ
ที่ไปเขา built-in
แม่น
ไปเขา built-in มา นี่จะเป็นแบบนี้
อืม
มันจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับครับ
ปาดีกระเบื้องอ่ะพวกที่คอยเอามามันจะเป็นสีออกขาวเบิด
ครับ
บาดีคอยไปเบิ่ง
คือส้นฟ้าเลย
ส้น
กันเปื้อน
ค่ะส้นเลยค่ะ
แม่นแล้วว่าแม่นอยู่
นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะทั้งช่างกระเบื้อง ก็จะมาฉาบห้องน้ำก่อนนะคะ มาทำตามแบบก่อนนะคะ ช่างไฟก็ให้เขาเดินนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหรือว่า ตรงสายเน็ตอะไรของเรานะคะ ก็โอ้โหวันนี้แบบของเต็มเลยค่ะกระเบื้องเต็มเลย ตอนนี้ก็จะกลับก่อนนะคะจะเอากับข้าวไปให้แม่ค่ะ ซื้อปลาเผามาให้นะคะก็จะ เอากับข้าวไปให้แม่โซดาก็เตรียมจะ ขึ้นรถไปหายายนะคะ ปึ๊บโอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะยายไปไหน เอานี่มาให้ เผาปลาเผากับไอ้ เอามาให้โซดาอยู่ในนั้นก่อนลูก
แล้วเธอก็มา
บอกเป็นฮะ ไม่เห็นอย่างเบรก ยักมือ โอเคอันนี้ขนม แล้วก็อันนี้ มั่นทอด เอาเฮ็ดแท่น พงแพนเค้กอหย่างใดนี่มันเป็นอันเดียวกันนี่แหละก็แบบนี้เป็นอันเดียวกัน อันนี้ป้าทอดแล้วอันนี้ก็ท่านได้ทอดนะ เป็นมัน มีเบคอนอยู่ข้างในส่วนอันนี้ ปลาเผา ย่ายบอยู่ติ
ถ้าว่าไปใช้จานาจะอยู่ร้านแม่กันนา
อ๋อ โอเคโอเคนั่นละ นี่ละอันนี้ก็หมูพะโล้อันนี้ขนมนี่ละป้าเขาหายไปก็เด้อลุงเราอยู่เออโอเค นะแสดงพี่ทับทิมพี่ทับทิม